สวัสดีครับวันนี้พบกับผม คิม เล่าเรื่องทั่วไปนะครับ <laughs> ผมก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะผม เกือบ2อาทิตย์ได้เลยมั้งครับผมนะครับก็ สาเหตุที่หายไปก็ เนื่องจากการเรียนออนไลน์เนี่ยครับผมซึ่งผมยังอายุ17นะครับผมเพิ่งขึ้นม.5 ใหม่ๆเลยนะครับก็ยังเรียนออนไลน์อยู่นะครับผม แต่ก็จะแบ่งเวลามาเล่าเรื่องให้ทุกท่านฟังนะครับผมซึ่งอีกไม่กี่ อีกเดือนหน้านะผมก็จะเปิดเทอมแล้วนะผมก็จะหาเวลามาเล่าเรื่องให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับผมนะครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องนะผมประวัติการสร้างเมืองมัณฑะเลย์นะผมกับตำนานความสยดสยองของธรรมเนียมพม่านะผมจะเป็นอย่างไรนะผมก็ไปรับชมรับฟังได้เลยครับนะผม เนื่องจากเมืองหลวงเก่าอย่างอังวานะผมและ อมรปุระนะผม อมรปุระหรือเปล่านะผมนะ อมรปุระนั้นนะผมเกี่ยวข้องกับการ ประสบความอัปยศนะผมและความพ่ายแพ้ที่น่าโศกเศร้านะผมของพม่านะครับที่มีการ ต่ออังกฤษนะผมในสงครามทั้งสองครั้งนะผมเมื่อปี 1824 นะผมถึง 1826 นะผมและปี 1852 นะผม พระเจ้ามินดงนะผมกษัตริย์พม่านะผมจึงโปรดให้สร้างเมืองหลวงขึ้นใหม่นะผมนั่นก็คือเมืองมัณฑะเลย์นั่นเองนะผมซึ่งจะเป็นเรื่องเล่าในวันนี้นะผม นะครับให้ยิ่งใหญ่และมีความวิจิตรงดงามตระการตานะผมนะครับเมื่อมัณฑะเลย์นะผมเริ่มก่อสร้างนะครับเมื่อปี 1857 นะผมพระเจ้ามินดงนะผมทรงย้ายราชสำนักนะผมมาเมืองหลวงครับใหม่เมื่อนะครับปี1850ไม่ได้ 1,800 นะผม 1,000 เอ้ยก็800ดิเอ้ยเนี่ยเริ่มเนี่ย ไม่ได้เล่านานไงก็เริ่มงงนะครับ 1858 นะผมหลังจากการสร้างนะครับเพียงพระราชวังนะผมเสร็จเท่านั้นนะครับกระทั่งนะผมเมื่อ เมืองมัณฑะเลย์นะผมสร้างเสร็จสมบูรณ์นะครับในปี 1861 นะผม เพราะความพ่ายแพ้นะครับในครั้งใหญ่นะผมต่ออังกฤษนะผมที่ทำให้ครับเกิดความสูญเสียนะผม ทั้งกำลังคนนะครับกำลังทรัพย์นะผมและกำลังใจนะผมซึ่ง ถ้าเสียเมืองก็น่าจะเสียใจมากเลยนะผมซึ่งเป็นเมืองที่ตนเองสร้างมานะครับสร้างมากับมือนะผมนะครับและแผ่นดินนะผมผืนแผ่นดินที่พม่านั้นอยู่นะครับผมทำให้ทรงตัดสินใจว่านะผมจะย้ายเมืองหลวงนะผมแต่มีสาเหตุอีกนะครับประการหนึ่งที่เร่งให้ย้ายเมืองหลวงครับก็คือความเชื่อนะครับส่วนพระองค์นะผมของพระเจ้ามินดงนะผมว่า ทรงมีความเชื่อเรื่อง ฤกษ์ยามนะผมนะครับวิญญาณภูตผีนะครับว่าดูแลรักษาพระนครไม่ดีนะครับจนจะทำให้ผีบ้านผีเมืองนั้นไม่พอใจนะครับผมจึงบันดาลให้นะครับ เกิดความร้ายแรงนะผมต่างๆขึ้นนะครับและยังทรงเคยสุบินเกี่ยวกับสุบินนี่แปลว่าฝันนะผมทรงสุบินนะครับเกี่ยวกับเมืองริมเขานะผมมัณฑะเลย์นะผมมาหลายครั้งหลายคราแล้วนะครับอันเป็นมงคลนิมิตนะครับที่ทำให้ทรงตัดสินใจนะครับย้ายเมืองหลวงนะครับผม นะครับหลังจากการดูฤกษ์ยามแล้วนะผมให้เจ้าพนักงานนะผมไปสำรวจพื้นที่นะผมพื้นที่ที่จะสร้างเมืองมัณฑะเลย์นะผม จึงเลือกพื้นที่นะผมใกล้เขานะครับมัณฑะเลย์นะครับผมสร้างเป็นเมืองนะครับหลวงใหม่นะครับในเดือนเมษายนนะครับปี 1857 นะครับพระเจ้ามินดงพระราชทานโคกระบือพันธุ์ข้าวและเครื่องมือต่างๆให้เจ้าพนักงานเดินทางนะครับไปหักล้าง ถ่าง พกเมืองนะผมหลวงใหม่นะครับ ล่วงหน้านะผมพร้อมกับให้ชาวบ้านนะผม เข้าจับจองพื้นที่นะครับและทรงตรัสกำชับให้เร่งสร้างพระราชวังนะผม สร้างพระราชวังพระราชวังนะครับพระราชตำหนักนะผมศาลาราชการอื่นๆนะครับให้เสร็จตามฤกษ์ยามที่ได้กำหนดไว้นะครับผมนะแต่ถ้าว่านะครับใน ระหว่างนั้นนะผมกลับเกิดอาเพศนะครับที่คนโบราณนั้นเชื่อว่านะผมเป็นสัญญาณเตือนของการย้ายเมืองหลวงใหม่นะครับทั้งพระเศวตฉัตรกุญชรช้างนะผม เป็นกุญชรช้างหลวงนะครับของพระเจ้ามินดงนะผมล้มตายนะผมและไฟไหม้พลับพลานะผมไฟไหม้พลับพลาที่กำลังสร้างนะผมพระมหายุวราชานะผมแต่โหรหลวงนั้นก็ถวายคำทำนายไปในทางที่ดีนะผมต่อมาในปี 1858 นะผมได้เกิดพายุใหญ่แบบมีฝนมีฟ้าผ่านะครับปราสาทนะครับฟ้าผ่าปราสาทที่สร้างขึ้นใหม่นะครับผมในเมืองหลวงมัณฑะเลย์นะผมแต่พระเจ้ามินดงนั้นก็เชื่อว่าเป็น สุพรรณนิมิตอันดีนะผมว่าจะมีชัยต่อข้าศึกศัตรูนะผม ฟ้าผ่าลงมาที่ ปราสาทมันจะเป็นดีหรอเนี่ยนะผม เมื่อถึงกำหนดนะผมมงคลฤกษ์นะผมแล้วนะครับพระเจ้ามินดงนะผมพร้อมด้วยข้าราชการบริพารนะครับจึงเสด็จสู่ พระราชวังแห่งใหม่นะครับบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆนะผมแบบยังไงอะ แบบ ทำการทำบุญอะไรต่างๆนะผมแบบให้เมืองมีสิริมงคลนะผมต่อบ้านเมืองที่กำลังสร้างใหม่นะครับ นะผมแล้วก็ เป็นกุศลที่เพื่อเฉลิมฉลองให้พระราชวังนะครับหลวงใหม่นะครับที่รุ่งเรืองนะครับสมเป็นศูนย์กลางของอำนาจแห่งพม่านะผมเป็นการย้ายราชสำนักใหม่นะครับ เมืองมัณฑะเลย์นี้นะผมได้ขนเอาทรัพย์สินนะครับเงินทองและของที่มีค่านะผมจำนวนมากนะผม แบบ พวกทองเงิน แล้วก็ อาหารต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นข้าวก็ดีเป็นธัญพืชต่างๆนะผมเพื่อจะย้ายมาที่นี่นะผมเพื่อจะมาปลูกนะครับมาวางรากฐานที่เมืองใหม่นะผมเมืองมัณฑะเลย์นะครับ มีบันทึกไว้ว่านะผมการย้ายเมืองหลวงในครั้งนั้นนะผมเมือง อารามะ มันอ่านว่าอะไรอะ อามาระปุระนะผม น่าจะใช่นะน่าจะอ่านนี้นะผมที่เคยเป็นราชสำนักนะผมอันหรูหรานะครับและสว่างไสวนะผมครับ พบขบวนสุดท้ายนะผมของพระเจ้ามินดงนะผมออกจากชานเมืองไปนะครับเมือง อามะระปุระนะผมก็กลายเป็นเมืองเก่าทันทีนะผมแบบ ออกไปทีเดียวก็กลายเป็นเมืองเก่าทันทีเลยนะผมก็คือเห็นแต่สุนัขกลางถนนนะผมโบสถ์วิหารที่ปรักหักพังนะผมและละอองฝุ่นนะแบบ มันก็เป็นเมืองเก่าจริงๆแหละครับ ถูกพ่ายแพ้ซะอย่างนั้นนะแบบรบกับอังกฤษหรือเปล่าไม่แน่ใจนะหรือว่าจะเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะผมในสมัยนั้นนะครับ ชาวต่างชาติได้บรรยายเมืองมัณฑะเลย์ในช่วงเวลานั้นไว้ว่านะผม เมืองมัณฑะเลย์นั้นครับที่สร้างขึ้น เมื่อครั้งพระเจ้ามินดงนั้นนะผมจากฝั่งแม่น้ำอิระวดีนะผมขึ้นไปจนถึงภูเขามัณฑะเลย์นะครับประมาณ20ไมล์นะผมเป็นสภาพเหมือนเมืองตั้งอยู่บนระหว่างที่ราบลุ่มแม่น้ำนะผมกับเชิงภูเขานะครับ เชิงภูเขาก็เหมือน ตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำนะผมที่ราบลุ่มแม่น้ำแบบ เหมือนเป็นภูเขาราบแม่น้ำลงไปนะผมแล้วก็ เมืองก็จะน่าจะตั้งอยู่บริเวณตีนเขานะผมนะครับเป็นที่สวยงามเป็นเมืองที่สวยงามนะผมและดูเป็นเหมือนเมืองศูนย์กลางรวมแห่งความสุขนะผมรอบพระราชวังนะครับซึ่งขุดเอาดินมาถมเป็นเนินเมืองนะผม เพื่อสร้างนะผมเป็นคูน้ำกว้างนะผมปลูกดอกบัวไว้เป็นช่วงๆนะผมเพื่อให้ความสวยงามของกำแพงเมืองนะครับผม นะครับต้นไม้ขึ้นเรียงรายนะผมดูร่มรื่นนะครับระหว่างคูสองฝั่งนะผมมีสะพานยาวทอดข้ามจากสะพานข้ามคูออกมานะครับผมนะครับ ทางเชิงเขามัณฑะเลย์นะผมได้ปลูกดอกไม้ไว้ เป็นจำนวนมากนะผมส่วนใหญ่เป็นดอกกุหลาบสีแดงนะครับซึ่งยามนั้นนะผมก็กำลังผลิตออกผลออกดอกกันมากมายนะผมจนดูเหมือนทุ่งไร่ดอกกุหลาบเลยนะครับ ถัดไปนั้นนะครับเป็นภูเขาระหว่างพม่ากับแคว้นไทยใหญ่นะครับนอกคูออกมาเป็นถนนที่ตัดขึ้นใหม่มีต้นไม้เรียงรายอยู่สองฟากทางนะผมโดย แบบมากเป็นต้นทองกวางนะผมโดยมากเป็นต้นทองกวางที่เขาปลูกไว้นะครับแต่ถนนในพม่าส่วนใหญ่นั้นนะครับผมมีฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับมีฝุ่นค่อนข้างเยอะในช่วงฤดูแล้งนะครับผมนะครับพระราชวังมัณฑะเลย์นั้นมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมดังเห็นในภาพเลยนะครับ ผมมีคูน้ำขนาดใหญ่นะครับและกำแพงสูงตระหง่านนะครับผมล้อมรอบทั้ง4ด้านไว้นะครับผมกำแพงแต่ละด้านนั้นมีประตูใหญ่3ประตูนะผมรวมเป็น12ประตูนะครับผมแต่ในช่วงการก่อสร้างพระราชวังมัณฑะเลย์นะผมนั้นมีการบันทึกในพงศาวดารพม่าและเอกสารของชาวต่างชาตินะผมที่บันทึกเกี่ยวกับความโหดร้ายโหดเหี้ยมนะผมสยดสยองของธรรมเนียมพม่านะผมที่ต้องเลือกเอาคนมาฝังทั้งเป็นนะครับและ จุดก่อนนะผม เอามาฝังนั้นเป็นจุดก่อนนะครับจะลงเสานะผมก็น่าจะเหมือนตำนานไทยนะครับที่จะสร้างเสาเมืองนะผมแล้วเอาผู้หญิงที่มี ไม่แน่ใจว่าจะมีเป็นคนที่ชื่อนั้นหรือเปล่านะผมหรือว่าเป็นผู้หญิงมีครรภ์นะครับเอาไปใส่ไว้นะครับตรงที่ขุดบ่อ ไม่ใช่บ่อดิขุดหลุมนะผมที่จะตั้งเสานะผมนะเพื่อจะเป็นผีเฝ้าเมืองนะผมรักษาเมืองนะครับก็น่าจะเหมือนกันนะผมนะครับก่อนที่จะจุดลงเสาหลักนะผมและเริ่มการก่อสร้างเพื่อให้เป็นเทพารักษ์ประจำเมืองนะผมนะครับพระเจ้ามินดงนะผมรับสั่งให้จับคน52คนมาขุดหลุมฝังทั้งเป็นเพื่อเป็นเครื่องสังเวยนะครับและให้เป็นเทพารักษ์ประจำเมืองนี้นะครับผมโดยให้เจ้าพนักงานนะผมขุดหลุมไว้นะครับตามแต่ละจุดต่างๆนะครับผมกล่าวคือนะครับเป็นบริเวณ ประตูทั้ง12ประตูนะผมจะฝังหลุมละ3คนนะครับเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไทยเราฝังแค่คนเดียวนะผมบริเวณมุมกำแพงเมืองทั้ง4มุมนะผมฝังหลุมละ1คนนะครับบริเวณท้องพระโรงสำหรับออกว่าราชการนะผมฝังอีก4คนนะครับส่วนที่เหลือนั้นให้ฝังยังบริเวณต่างๆนะผมกระจายไปทั่วพระราชวังนะโดยนะผมโดยมากนะครับจะฝังไว้ตรงประตูที่จะเข้าสู่พระราชวังมณเฑียรชั้นในนะครับ ก่อนที่จะฝังคนทั้งเป็นนะผมเพื่อให้เป็นเทพารักษ์นะครับประจำเมืองนี้นะครับผมพระสงฆ์นะครับได้กราบทูลทัดทานไว้นะครับ มากว่าไม่ได้นะผมเป็นไปเพื่อความไม่มีภัยอันตรายนะผมตามหลักพระพุทธศาสนานะผมแต่พระเจ้ามินดงนั้นเชื่อถือในคติของพวกพราหมณ์นะครับและโหรหลวงนะครับมากกว่านะครับพวกนี้นะเป็นชาวอินเดียนะผมมารับราชการในสำนักมีความรู้ด้านโหราศาสตร์นะผมและคัมภีร์พระเวทนะผม ก็ พราหมณ์อินเดียนะผมก็นำความรู้นะครับวัฒนธรรมของเขานะผมมาเผยแพร่ในแถบเอเชียนี้นะผมก็ อินเดียเป็นเอเชียเหมือนกันไหมล่ะนะผมในแถบนี้นะครับในแถบประเทศไทยเราในแถบ เขมรนะครับผมเขมรก็ดีนะครับพม่าก็ดีนะผมที่ต่างๆก็ดีนะครับผมนะครับแล้วก็เอามาเผยแพร่นะครับผม ในหนังสือราชบัลลังก์พม่านะครับเล่าถึงการเลือกคนนั้นมาฝังทั้งเป็นไว้ดังนี้นะผม ตำรวจนะครับส่งเจ้าหน้าที่ไปเลือกเอาคนชั้นผู้ดีมีตระกูลซึ่งเกิดมาในวันตามฤกษ์เห็นจะถือเอาคนเกิดนะผมวันเสาร์นะครับกับวันอังคารนะผมที่นับเป็นวันแข็งที่สุดนะครับในสุดสัปดาห์นะในสัปดาห์นะผมถ้าเป็นผู้ชายนะผมให้เลือกเอาผู้ชายที่มีร่างกายบริสุทธิ์นะผมปราศจากรอยสักนะครับซึ่งตามธรรมเนียมแล้วนะผมคนพม่านั้นพอเกิดมานะก็จะชอบสักเต็มตัวเลยนะผมอย่างน้อยนะผม มักจะสักลงในส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับถ้าเป็นผู้หญิงนะผมก็ต้องเลือกเอาผู้หญิงที่ยังไม่ได้เจาะหูนะผมข้อนี้เป็นเรื่องที่หาได้ยากมากนะผมเพราะผู้หญิงพม่าส่วนใหญ่นะผมก็ เกิดมานะผมพ่อแม่นะก็จะจัดพิธีให้เจาะหูตามธรรมเนียมไว้ก่อนเลยนะครับผมไว้ก่อนทุกคนเลยนะครับแต่เรื่องที่จะเลือกเอาผู้ชายที่ไม่มีรอยสักนะผมและผู้หญิงที่ไม่มีการเจาะหูนั้นนะครับไม่มีคนทั้งหลายรู้นะผมชาวเมืองรู้กันแต่ว่านะผม ทางบ้านเมืองนะผมจะมาจับคนไปฝังทั้งเป็นนะครับเพื่อเป็นเทพารักษ์ประจำเมืองนี้นะผมมาอารักขาไม่ได้อารักขานะครับมารักษาเมืองนี้ไว้นะครับไม่ให้มีภัยนะครับผม เล่ากันว่านะผมทาง กรุง อมรปุระนะผม เมืองหลวงเก่านะผมถ้าอ่านชื่อผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะผม นะครับและตามบ้านเรือนนะครับทุกแห่งหนนะผมมีสถานภาพเหมือนเมืองร้างนะครับคนทั้งหลายนะผมพากันหนีเข้าป่าหมดนะครับไม่มีใครอยู่รอเคราะห์กรรมนี้นะผมอากาศที่เคยสว่างนะครับกลับมืดมิดนะผมความอบอุ่นครับไม่เคยมีนะผมกลายเป็นความหนาวสั่นนะครับผมเพราะความกลัวภัยนี้นะครับ ครับผมก็ทำสิ่งน่ากลัวไปงั้นนะครับผมนะครับฝ่ายเจ้าหน้าที่นะผมผู้มีหน้าที่ค้นหาคนมาฝังนะผมเห็นว่าราษฎรนะฮะผมพากันหนีเข้า ป่าหมดนะผมก็ใช้ความดุร้ายนะเป็นเครื่องแทนนะผมความฉลาดใช้วิธีล่อหลอกราษฎรนะครับด้วยวิธีตั้งโรงละครสาธารณะนะผมมีการแสดงต่างๆนะครับมันเป็นที่พอใจของชาวราษฎรของพม่าในสมัยนั้นนะครับ ผมฝ่ายราษฎรนะผมรู้เท่าไม่ถึงการนะผม อยากที่จะดูละครหลวงมากเต็มทนนะผมแต่ว่ากลัวตายหรือเพราะไม่รู้ว่าตนนั้นจะต้องถึงแก่ความตายนะผมก็พากันออกจากป่านะครับเข้ามาดูละครนะครับผมพวกเจ้าหน้าที่ที่เห็นราษฎรมาดูละครนะผมเพลินอยู่นั้นจึงตรงเข้าจับกุมนะผมเลือกเอาคนที่ตนต้องการนะผมปรากฏว่าในวันนั้นมีคนถูกจับไปเป็นจำนวน52คนนะผมตามกำหนดที่พราหมณ์ผู้ฉลาดนะครับทูลแด่พระเจ้ามินดงไว้นะผมครั้นแล้วนะครับพิธีฝังคนทั้งเป็นก็เริ่มขึ้นนะผม กรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับทรงบันทึกเรื่องเล่านี้ไว้นะครับผมที่มุมเมืองข้างภายนอกนะผมมีศาลเทพารักษ์และ ว่ามีรูปยักษ์นะผมอยู่ในนั้นทั้ง4มุมนะผมแต่ฉันไม่ได้เห็นแก่ตา การฝังนะครับอาถรรพ์เมืองมัณฑะเลย์นั้นนะผม มีในหนังสือฝรั่งแต่งบางเรื่องนะครับว่าเอาคนทั้งเป็นนั้น ฝังนะผมณที่ต่างๆถึง52คนนะแต่มีผู้แต่งคนหนึ่งกล่าวไว้ว่าการที่เอาคนทั้งเป็นฝังนั้นมิได้ ตรงในตามตำราจริงและเคยทำกันแม้ในยุโรปเมื่อดึกดำบรรพ์แต่พม่านั้น เลิกเสียแล้วช้านานใช้โอ่งใส่น้ำมันฝังเอา อาถรรพ์แทนนะครับก็ จบกันไปแล้วนะผมกลับเมืองนะครับกับอาถรรพ์ของการสร้างเมืองมัณฑะเลย์นะผมกับตำนานความสยดสยองของธรรมเนียมพม่านะผมซึ่งชื่อนะผมชื่อของเมืองเก่านะครับอ่านว่าอมรปุระนะผมไม่อ่านอะไร อมรปุระนะผมก็ไม่ใช่นะผมก็ขออภัยด้วยนะผมซึ่งผมก็ จะเป็นอย่างนี้แหละครับตื่นเต้นไปหน่อยนะครับในการเล่านะผมซึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะผมอ่านผิดๆถูกๆนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะผมซึ่งอ่านว่า อมรปุระนะผมซึ่งชื่อก็พอใช้ได้เลยนะผมนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับกดแชร์และกด Subscribe หรือติดตามให้กันด้วยนะผมจะได้ มาเล่าเรื่องให้ทุกท่านนั้นได้ฟังไปนานๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านนั้น อย่าทิ้งผมนะครับผมมาฟังกันด้วยนะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย